คุณผู้ชมครับตามมาดูรูนี้แล้ว นี่ครับ นี่ เห็นไหม สวยงามจัดครับ ไม่พลิก เปลือกหอยยังไม่แห้งนะ เพราะฝนมันตกนะครับ นี่ คุณผู้ชมครับมาทางนี้เร็ว นี่เลยนี่เลย โอ้ย นี่ กินเปลือกหอยนางรมเกลื่อนกลาดอีกแล้ว นี่ครับ ตรงเขามัน กว้างขวาง จัดจ้าน มีไม้ไผ่บังหน่อย เอาออกก่อน โอ้โหปากรูขนาดนี้ ตัวจะขนาดไหน มาแล้วเรา เช็คเลยเช็คเลยตรงนี้ ไม่รอช้าแน่ โอ้ลึกด้วย ลึกนะ มือเลยดีกว่า นี่ครับ ผมมีหัวเขาไปเลยนะครับ ลงไม่ถึง เจาะเลยครับ นี่ครับน้ำกระเพื่อมเห็นไหม เจาะตรงนี้น้ำกระเพื่อมเนี่ย ร่องรอยชี้ชัดขนาดนี้ จะไม่มีตัวเป็นไปไม่ได้ เห็นรูนี้แล้วอลังการ ครับเดี๋ยวเจาะอีกทีนึง เป็นหลวมมือ ถึงตัวครับคุณผู้ชม มีการกระดิกครับคงไม่ใช่หอยแน่กระดิกแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเลยโดนเลย อุ้ยจับตัวเลยครับ จับขึ้นมาแล้ว โอ้ย ใช้ขุดไปโดดแทงกล้ามมันไงครับแล้วมีกล้ามเดียว นี่ครับ ใช้เสียมไปโดนมัน โอ้โหดูสูสีสนิมเลยนะ โอ้ย แต่ว่าน่าจะมีครับเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนครับผม นี่กระเทย มันต้องมีคู่แน่ เช็คทิ้ง ผมว่ามี2ตัวนะครับ เช็คเพื่อความชัวร์ นู่นนะครับตัวแรก มัดไปแล้ว1ตัว ผมว่ารูมันใหญ่ไม่น่ามีตัวเดียว นี่มันเป็นคู่มันครับอีกตัวผมว่าใหญ่แน่ เพราะรูไปลึกครับ100% ครับ อยู่แน่ โอ้ย ที่ว่าโต ว้าวครับ ว้าว โอ้โห บอกแล้วคู่มันโตแน่ น้ำเข้าปากฮะ โอ้ยดู กล้ามครับโอ้ย โอ้โห ว่าทำไมเอายากเหลือเกินครับ ล้างก่อน ยัดรูเก่าไม่เข้าครับ โอ้ยกล้ามม่วงนะครับ คุ้มจริงๆสุดๆครับเหนื่อยแบบสุดๆแล้วก็ผ่านโปนะครับรูนี้รูแรก2ตัวครับประเดิม ครับเอาคู่มา นี่ครับคู่เหลือกล้ามเดียวครับ โอ้ย คุ้มจริงๆไปครับไปดูรูต่อไป คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูครับ ที่ทิ้งหลักฐานไว้ปากรู เปลือกหอยครับผม มาเปลือกยางใหญ่ กินเปลือกขนาดนี้ผมสันนิษฐานว่า ในรูนี่ ตัวไม่เล็กแน่ครับ นี่ครับช่องเข้าของมัน ผมเจาะล่วงหน้าไปอีก2เจาะนะครับที่แล้วเอาขอเหยื่อไปแล้วมันแหลมลึกครับ นี่ครับ1เจาะ2เจาะ เปิดอีกหน่อย เพื่อที่เอามือ เข้าไปแบบง่ายๆครับ เปิดนะครับ ออกดีครับออกแล้ว นี่ ออกช่องนี้ครับ นี่ที่ผมเห็นออกตรงเนี้ย นี่ขาเห็นไหม เห็นขามันกระดิกอยู่นี่ ออกไหม โอ้ยสายสวยครับสายสวย เดี๋ยวปอกก่อนครับ อันตรายครับ ตอนไปทางใดทางหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยว โดนทั้งสองมือแล้วงามไส้ครับ มามือนี้แล้วมามือนี้แล้ว โอ้เข้าแล้วครับ เอามือครับรวบได้แล้วรวบได้แล้ว มาแล้วครับทองหลางไซส์สวย โอ้ มา ไซส์นี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ผ่านนะครับไปดูรูต่อไปดีกว่าไปครับ นี่ครับรูนี้ปากรูไม่ค่อยกว้างนะครับ ลองขอเช็คดูแล้ว เจาะลงหน้ามาหนึ่งที เจอตัวเลยครับ นี่ครับ บานปากรูให้กว้างหน่อย คิดว่าอยู่ตื้นลองเช็คดู งัดเลย อยากซะด้วย มันเข้าไปสุดเลยครับ ทำไมเขี่ยไม่เจอตัว ออกนะออกนะ อะไรอ่ะ ดูตัวกันหน่อย มา ไปสวยเลยทีเดียวครับผม โอ้โหดูเผลอแป๊บเดียวมันงับเลย ดูเอาเรื่องครับปูดำแท้ ล้างหน่อย กินหมูเลยครับดูนี้ นี่นะครับ เสียงแป้งครับ ทานครับตัวนี้เยี่ยม เจออีกแล้วครับ ดูนี้ เอาขี้ดินมาไม่เยอะเท่าไหร่เปลือกหอยกินน้อย ไม่รู้จะมีตัวเปล่าใช้มือเช็คดูก่อน น่าลุ้นครับน่าลุ้น โอ้ยนี่เป็นลูกเก่าด้วย จะมีตัวหรือเปล่า เฮ้ย ไปไหนนะ แป๊บนึงครับ หนีไปไหน โอ้ยอยู่ครับ อยู่ อยู่จะทำไงเนี่ย โอ้ยต้องดันออกครับ โอ้ย คิดว่าจะอยู่ เปิดเลย มีตัวแย่มือไม่ได้ครับ แย่มือไม่ได้ก็จับไม่ได้แล้ว ออกทางนู้นหรือเปล่าเช็คดูหน่อยนะ โอ้ย ออกไปเลย เจาะไม่เข้าซะด้วย ออกไปเลยโอ้โหออกไปแล้วแจ๋วครับออกอย่างนี้ ตัวเมียซะด้วย ชวบโอ้โหเสร็จโจร ไซส์นี้ สวยงาม ตรงมีไข่หรือเปล่า โอ้ยแจ๋วครับ ตัวเมียครับ ได้แต้มนึงครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นอีกรูนึงครับ ทางเข้าของมัน แต่มันไม่น่ามีตัวเลยครับ แต่เมื่อกี้ลองแย่ขอไปแล้วมัน แลมาลึกเลยมือเช็คดูครับ เจอโจทย์ครับ ออกไหม ออก โอ้เห็นตัวสวยครับ ตัวสวยไหม เฮ้ยมันมีสองตัวไงเนี่ย โอ้ชนมือครับชนมือ โอ้ชนมือแล้วจะจับไงเนี่ยฝั่งนู้นเลย โอ้โห โอ้ตัวสวยครับ โอ้โหไงเนี่ยอ้อมไม่ไหว ไปเจาะตรงกลางก่อน มา แล้วก็ไม่มีตัวนั่นมี ตกใจครับแหมออกฝั่งนี้เลย ไปไหนแล้ว ไล่ตอนครับไล่ตอน มีตอนเป็ดตอนไก่นี่ตอนปูอะ ออกไหม ออกไปยังวะ ออกโอ้ยไอ้สวยซะด้วยโอ้ย ออกแล้วหนึ่งตัว แหมจะจับไปโอ้ยโอ้ยอากาศมาแล้วครับ อากาศแล้ว โอ้จับทางนี้ได้ครับ มา ติดครับติดมือ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยซะด้วย โอ้ยนี่นะครับ เจ๋งเป้งครับผม โอเคครับเดี๋ยวเช็คดูอีกทีมีตัวหรือเปล่า มา ผมเหนื่อยจริงๆวันนี้ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมก็ต้อง พอแค่นี้ก่อนนะครับลุยไปทั้งวันครับ เละเหมือนเดิมการหาปูมันก็ต้องเลอะเทอะแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็คุ้มครับวันนี้ ได้ปูไซส์สวยๆหลายๆตัวเลยครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ได้เวลากลับบ้านพอดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ